ที่นี่จะเป็นที่แรกเลยค่ะขนมปังปิ้งกุนเชียงลูกค้าอยากทานก็เลยทำให้เขาค่ะเส้นจะใหญ่แล้วก็อร่อยคนนิยมค่ะมันน้อยแล้วก็หวาน23 ปีแล้วค่ะพอดีหลานเขาแนะนำให้มาขายก็ลองขายดูก็โอเคค่ะพวกสูตรพวกนี้เฮียเขาจะเป็นคนจัดการให้อะค่ะ เตาถ่านค่ะแล้วก็ขนมปังกะโหลกค่ะ คือปิ้งเตาถ่านเราจะคุมไฟได้ใช่ไหมคะมันจะกรอบกรอบนอกนุ่มในได้มันจะหอมเตาถ่านขึ้นมาด้วยเตาถ่านมันจะอร่อยกว่าเตาไฟฟ้าค่ะเตาไฟฟ้าคนไม่ค่อยนิยมเลยค่ะเขาจะหันมากินเตาถ่านมากกว่า ขนมปังของที่นี่นะหนูมันจะนุ่มค่ะและตัวมันจะใหญ่จะขัดใช้ของดีค่ะอร่อยค่ะจะมีนะคะช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ส้มสับปะรดแล้วก็บลูเบอรี่น้ำพริกเผาหมูหยองแล้วก็น้ำพริกเผากุนเชียง ที่นี่จะเป็นที่แรกเลยค่ะขนมปังปิ้งกุนเชียงลูกค้าอยากทานก็เลยทำให้เขาค่ะ จะมีขายอยู่ต่างหากค่ะเมื่อก่อนนี้จะไม่ได้ปิ้งแล้วก็จะไม่ได้ใส่ในขนมปังเพิ่งจะมีปีนี้ค่ะที่ใส่ในขนมปังแต่ปิ้งตั้งแต่ปีที่แล้วเส้นจะใหญ่แล้วก็อร่อยคนนิยมค่ะมันน้อยแล้วก็หวานจะมีมันนิดหน่อยไม่เยอะ ความอร่อยค่ะแล้วก็ถูกด้วยค่ะ ค่ะก็คือตัวเนยเนี่ยค่ะกินแล้วอร่อยหอมค่ะมันจะมีที่นี่ที่เดียวรสชาติไม่เหมือนเขาอะค่ะไม่เหมือนใครจะมีความอร่อยอยู่ในตัวค่ะเนยตัวนี้นะคะจะเป็นเนยเฉพาะของที่ร้าน ใครที่ผ่านไปผ่านมาที่ตลาดน้อยเจริญกรุง 22 นะคะอย่าลืมแวะมาทานขนมปังปิ้งของป้าไนนะคะอร่อยค่ะสูตรเนยพิเศษค่ะแล้วก็จะมีช็อกโกแลตแล้วก็มีแยมที่เขาทำให้โดยเฉพาะที่ร้านนี้อยากทานต้องมาที่นี่ค่ะใครที่อยู่ไกลๆนะคะสามารถสั่ง LINE MAN มารับที่นี่ได้นะคะของอร่อยต้องราคาถูกด้วยค่ะถ้าของอร่อยแพงมากลูกค้าก็น้อยลงค่ะ